สบายดีทุกคน สบายดีเนาะ มื้อนี้มาพบกันอีกหนึ่งคลิปเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดลาบหมูหรือว่าก้อยหมูนำกันเนาะ อันนี้มันซี้นหมูเด้อที่เป็นหมูบดเนาะ พวกเขาเก็บมาแล้วสิมาคั่ว หรือว่ามาดาดเนาะ แต่ว่าเขาบ่ใส่น้ำมันเด้อ มันจะใส่ลงไปในหม้อกระทะที่ตั้ง ฮ้อนดีแล้วเนาะ ใส่ลงไป อันนี้บ่ใส่น้ำมันเลย มันจะมาดาดซี้นหมูให้สุกเนาะท่านผู้ชม วันนี้มาเฮ็ดลาบหมูนำกันเด้อ ลาบหมูนี่คันถ้ามีตับแล้วก็มีหนังใส่นำก็แซ่บเนาะ แต่มื้อนี้เรา บ่ได้มีหนังแล้วก็ตับเนาะ จะมีแต่ซี้นสดๆเลย มาคั่วให้สุกดีเด้อซี้นหมูเนาะ การที่เราอ่านะคั่วซี้นหมูนี่เราบ่ใส่น้ำมันเราต้องได้เติมน้ำทีละน้อยเด้อท่านผู้ชมเรามาเติมน้ำลงไปน้อยนึงเนาะ นี่ เติมน้ำลงไปนำเพื่อให้ซี้นเราสุกดีหั่นล่ะเนาะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยให้มันมีความหอมแล้วก็นัวเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ใส่น้ำปลาก็ใส่ปลาแดกเอาเนาะ แต่ว่าอันนี้พวกเราใส่น้ำปลา หอมแล้วเด้อ อันนี้แม่น ผงสุกเห็ดหอมหรือว่าแทนผงนัวของพวกเราเนาะ เราจะมาใส่ลงไปประมาณนี้ หนึ่งบวง นี่ เราจะคั่วหรือว่าต้มหมูต่อไปให้สุกดีสุกดีเนาะท่านผู้ชม หลังจากเราคั่วมันเนาะปะให้เย็นแล้วเด้อตอนนี้เนาะเราปะหมูให้มันเย็นดีแล้วเรามาใส่บักปีลงไปเด้อ มื้อนี้เราจะป่นบักปีนำ เออมักให้มีเหยื่อหลายๆค่อยแซ่บเนาะมาใส่บักปีแล้วก็ซาวให้เข้ากัน ต่อมาเราจะมาใส่อ่า เดี๋ยวเด้อลืมบวง เอาเผ็ดผงเด้อ เราจะมาใส่เผ็ดผงลงไปเนาะใส่ไปหมดเลยให้เผ็ดเผ็ด รสชาติมันสิดี มาซาวให้เข้ากันเนาะ หมักเผ็ดป่นหรือว่าหมักเผ็ดผงเนาะใส่ลงไปท่านผู้ชม เราจะใส่มะนาวนำเด้อให้มันเป็นก้อยหมูเนาะมื้อนี้ คันถ้าเฮ็ดลาบจะบ่ใส่มะนาวมื้อนี้ให้มันเป็นก้อยเนาะ บีบน้ำมะนาวลงไป นี่ อืมหอมหอม หอมมะนาวเนาะใส่ลงไปอีกหนึ่งเปียงย่านมันบ่ส้มดี มักส้มเผ็ดนัวจังซี่นะ สิแซ่บดีเนาะ อ๋อ อ๋อหน้าตาของลาบก้อยหมูเขา <laughs> หลงว่าจะลาบเนาะ อันนี้เป็นหน้าตาของก้อยหมูเนาะ อันนี้แมน ข้าวคั่วเด้อเอามาใส่ข้าวคั่วลงไป เดี๋ยวจะใส่ไปหนึ่งบวง ประมาณนี้ คนต่อนะให้ส่วนผสมเข้ากันดี หอมเลยหอมเลยหอมเลยเนาะก้อยหมูของหมูหอมวันนี้ผงอีกเด้อท่านผู้ชม เอาคั่วโบใส่น้ำมันเนาะ มันจะเป็นผงๆนะ ต่อมาอันนี้แมน ต้นหอมบัว ต้นหอมป้อมแล้วก็หอมลาบเนาะเอามาใส่ลงไปเด้อ ใส่ไปหมดเลย อันนี้มากินแบบประเภทเนื้อหลายๆเนาะบ่ให้มีซีนมีเนื้อหลาย ซีนหลายเนื้อหลายบ่แซ่บเพิ่นว่า นี่ โอ้ยได้บักหลายเลย เนาะท่านผู้ชม นี่จะเป็นลาบหมู แบบง่ายๆ ลาบหมูลาบหมูท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาชิมรสชาติน้ำกันเด้อท่านผู้ชมมาสิชิมท่านผู้ชมเบิ่ง ทั้งส้มทั้งนัวเค็มจางพอดีปั๊บเลย ตอนนี้กะ เป็นที่เรียบร้อยเนาะ <coughs> ลาบหมูของหมูเฮาก้อยหมูของหมูเฮา แล้วแล้วเนาะ มาถึงนี่กะ ขอจบคลิปเด้อทุกคน กะฝากคลิปนี้ไว้นำแน่เนาะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อขอบใจทุกคนที่เข้าเมืองทุกๆคลิปที่ผ่านมา พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบใจเจ้า